สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่ง สารตัวนี้เนี่ยเคยยกเลิกไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนปีที่ ผ่านมาประมาณสัก2 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่มาทำคลิปให้ดูเนี่ยก็คือมาย้อนหลังว่าคลอไพริฟอสเนี่ยทำไมเขาถึงยกเลิกแล้วมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างเด่นๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีขายแล้วลองมาฟังดูนะครับว่าคลอไพริฟอสเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไป เช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมได้ไว้โดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดจัน984ดอกจัน00สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือผสมทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับเป็นของกรมวิชาการเกษตรพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับว่าคลอไพริฟอสเนี่ยจัดอยู่ในสารกลุ่มไหน ซึ่ง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับถามว่าทำไม ต้องรู้ว่าคลอไพริฟอสอยู่ในสารกลุ่มไหนมันจะเกี่ยวโยงกับว่าถ้าไม่มีคลอไพริฟอสใช้แล้ว เราจะใช้สารตัวไหนที่มันอยู่ในกลุ่มนี้ได้บ้างนั่นเองนะครับคลอไพริฟอสเนี่ยจัดอยู่ในสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชกลุ่มที่ 1 โดยกลุ่มนี้มีอยู่หลายตัวยาเหมือนกันนะครับหนึ่งนั้นก็คือคลอไพริฟอส ด้วยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเวลาพ่นลงไปแล้วจะมีผลยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีนเอสเทอเรสนะครับ เรามาดูกลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่ 1 กันบ้างนะครับสารกลุ่มนี้ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทโดยมันจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่มีชื่อว่า อะซิทิลโคลีนเอสเทอเรสซึ่งเอนไซม์ตัวนี้มีหน้าที่ในการย่อยสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคลีน ซึ่งมันจะทำหน้าที่อยู่บริเวณปลายประสาทหรือไซแนปของ นั่นเองนะครับเพราะนั้นถ้าเวลาพ่นสารป้องกันจับแมลงกลุ่มที่ 1 เข้าไปแล้วเนี่ย เมื่อมีการยับยั้งเอนไซม์ชนิดนี้นะครับทำให้มีการคัดหลั่งสารสื่อประสาทพวกอะซิทิลโคลีนเอสเทอเรสเนี่ยปลายประสาทมีปริมาณมากเกินไป จึงส่งผลให้การถ่ายทอดกระแสประสาทมันเกิดไม่หยุดแล้วก็เกิดมากเกินไปจนทำให้แมลงเนี่ยมันตายนั่นเอง สรุปกลไกนี้ นะครับสารกลุ่มที่ 1 นี้คือมีผลต่อระบบประสาทของแมลงนะครับ โดยมันจะทำให้ระบบประสาทเนี่ยส่งกระแสประสาทมากเกินไป จนทำให้แมลงตายในที่สุดนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสารคลอไพริฟอสที่เขายกเลิกกันมันมีคุณสมบัติอะไรเด่นบ้างนะครับสารคลอไพริฟอสนะครับเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต อยู่ในกลุ่ม 1B นะครับ โดยเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชกำจัดได้หลากหลายมาก เช่นพวกปากดูดปากกัดพวกนี้ คุณสมบัติของคลอไพริฟอสเนี่ยเป็นประเภทถูกตัวตาย สัมผัสตายกินตาย สามารถซึมผ่านใบได้และเป็นไอระเหย นะครับ มีประโยชน์ใช้การ พ่นทางใบเป็นหลักนะครับ ถ้าจะใช้พ่นรดราดทางดินก็ได้ หรือ พ่นรองก้นหลุมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การฉีดเข้าต้นตามรูเจาะของแมลง ใช้สำหรับการรักษาเมล็ดพันธุ์เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชในโรงเก็บ เช่นคุกเมล็ดพันธุ์ชุบกระสอบนะครับ การออกฤทธิ์เนี่ยเมื่อได้รับการสัมผัสหรือกินได้รับสารไอที่มันเป็นไอจะทำให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยตายในที่สุดตามกลไกการออกฤทธิ์ที่กล่าวมานะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างของสารคลอไพริฟอส มันก็จะประกอบไปด้วยคลอรีน ไนโตรเจน ออกซิเจน ฟอสฟอรัส ซัลเฟอร์ นะครับ มันก็จะมีโครงสร้างประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นมีคลอไรด์หรือคลอรีนมาประกอบพวกนี้มันก็จะ เป็นสารที่เป็นพิษมากอยู่พอสมควรนะครับ แล้วคลอไพริฟอสเนี่ยเขาใช้ป้องกันกำจัดอะไรบ้าง โดยทั่วไปนะครับคลอไพริฟอสที่เรารู้จักดีเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนาะทุกวันนี้ก็ไม่มีใช้แล้ว เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตกำจัดแมลงพวกปากดูดปากกัดทุกชนิดเลย พวกเพลี้ยพวกหนอนอะไรพวกนี้ได้หมด โดยมันมีคุณสมบัติถูกตัวตายกินตายดูดซึมผ่านใบและเป็นไอระเหยนะครับ ก็คือด้วยคุณสมบัติที่มันเป็นลักษณะที่แบบมันใช้ได้กว้างขวาง แต่ด้วยความที่ว่ามันใช้ได้กว้างขวางนี่เอง ก็เป็นจุดด้อยเหมือนกันว่ามันก็เป็นพิษมากเหมือนกันนะครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมว่าสาเหตุที่แบนคลอไพริฟอสเนี่ยเพราะอะไรนะครับ ไปดูสาเหตุตัวนี้กัน เริ่มต้นจากอเมริกานะครับเขาเป็นข้อมูลนี้จากเครือข่ายเตือนภัยไทยแพนนะครับ เขาบอกว่าปิดฉากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชทำลายสมอง ของเด็กนะครับ ผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน สหรัฐเนี่ยแบนในช่วงรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน แบนสารคลอไพริฟอสนะครับ โดยทางอเมริกาเนี่ยสาเหตุที่ยกเลิกเขาบอกว่า เขามีความพยายามหลายอย่างนะครับ จากนักวิจัยบอกว่า ผลวิจัยบอกชัดว่านะครับคลอไพริฟอสเนี่ยมีผลกระทบต่อการพัฒนาทางระบบประสาทในเด็ก แม้จะได้รับปริมาณที่ต่ำกว่าที่คิดไว้ก็ตาม นะครับ โดยคลอไพริฟอสเนี่ย จะถูกยกเลิกทั้งหมดภายใน 6 เดือนตั้งแต่ EPA มีมติเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ของสหรัฐที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นว่าสหรัฐที่เขายกเลิกเนี่ยเพราะว่ามันมีผลต่อระบบประสาทของเด็กเกี่ยวกับสมองนะครับ อันนี้เป็นของอเมริกา ทีนี้มาถึงประเทศไทยบ้างหลังจากอเมริกาประกาศยกเลิกแล้วนะครับ ในสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนปี 64 นะครับ ที่ประชุมของประเทศไทยเนี่ย รัฐมนตรีช่วงนั้นน่าจะเป็นท่านไหนผมก็จำไม่ได้เนาะ ที่ประชุมมีการลงมติ นะครับ ก็คือ ประกาศเนี่ยมีผลบังคับใช้วันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับ รวมทั้งมีเหตุผลรองรับว่าเป็นสารอันตรายที่มีผลเสียต่อสุขภาพ เห็นได้จากต่างประเทศที่เขายกเลิกใช้กัน ผลเสียก็คือ ตามที่อเมริกาที่เขาวิจัยไว้เยอะนะครับว่า มันมีผลกระทบต่อเด็กมันทำให้เกี่ยวกับระบบประสาทของเด็กซึ่งงานวิจัยเหล่านี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรสามารถค้นดูใน Google ได้นะครับว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยผลกระทบต่อเด็กมีผลกระทบมากเลยทีเดียวนะครับแม้จะได้รับปริมาณน้อยก็ตาม นะครับอันนี้เหตุผลที่ไทยยกเลิกส่วนหนึ่งก็ใช้เหตุผลของอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเขายกเลิกคลอไพริฟอสคำถามต่อมาคือใช้สารอะไรทดแทนนะครับ บางทีก็ต้องไปดูเหมือนกันนะครับว่าย้อนไปดูว่าสารคลอไพริฟอสเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มไหนนะครับเราจะดูว่าใช้สารอะไรทดแทนนั่นเองตัวอย่างที่ผมนำมานะครับในท้องตลาดมันมีหลายตัวตัวนี้เป็น ไตรอะโซฟอส 40% ตัวนี้ก็ใช้แทนคลอไพริฟอสนะครับตัวนี้1ลิตรอยู่ที่ประมาณ380 บาท ตัวนี้เป็น สารบวกนะครับก็คือไซเปอร์เมทริน กับโพรพิโนฟอสนะครับไซเปอร์เมทรินกับโพรพิโนฟอสเป็นยาน้ำมัน นะครับแล้วก็ ใช้แทนคลอไพริฟอสได้ แต่นี้ท่านนั้นก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสารที่จะใช้แทนคลอไพริฟอสเนี่ยมันก็มีหลายตัวมันไม่ได้มีเฉพาะเท่านี้หรอกอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆเพราะนั้นคลอไพริฟอสอยู่ในกลุ่ม 1B ใช่ไหมครับถ้าจะใช้แทนเนี่ย ก็เลือกอยู่ในกลุ่ม 1B นั่นแหละมันมีหลายตัว หรือสารตัวอื่นที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันที่เขายกเลิกเนี่ย นะครับก็เพราะว่ามันมีเหตุผลทางด้าน ปัจจัยหลายอย่างที่สมควรยกเลิกสารตัวนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสารเคมีไปแล้วนะครับ กลุ่มต่างๆไปแล้วเนี่ยเราก็ควรรู้ข้อควรระวังนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่า สารเคมีทุกชนิดที่เราพ่นไปเนี่ย มันเป็นพิษนะครับไม่ว่าต่อแมลงเองและต่อพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพ่นอะไรเนี่ยนะครับใส่ชุดอะไรให้มิดชิดให้เรียบร้อยดูทิศทางลมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเช็คให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวพี่น้องเกษตรกรเองนะครับแล้วก็ดูได้ว่าสารที่เรา ผสมพ่นพวกนี้นะมันหมดอายุหรือยังนะครับหรือว่ามันใกล้จะหมดแล้วอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเผื่อเรา พ่นเวลามันหมดอายุเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงแล้วก็บางทีมันลดลงมากก็ไม่มีประโยชน์เลยก็มีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับปัจจุบันนี้คนบ้านเราเนี่ยเป็นมะเร็งเบาหวานความดันเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเป็นสาเหตุประกอบมาจากสารเคมีหลังๆก็เป็นส่วนใหญ่กันแล้วล่ะนะครับตามที่พี่น้องเกษตรกรหาดูข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเพราะนั้นการผลิตปัจจุบันนี้เนี่ยสารเคมีลดได้ลดเลิกได้เลิกก็จะเป็นการดีนะครับ ทีนี้ผมอยากนำข้อมูลตัวนี้มาให้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ เรื่อง 5 ประเทศที่มีการตรวจพบสารเคมีเกษตรตกค้าง ในผักผลไม้ที่ส่งออกไปยังสหภาพยุโรปมากที่สุดย้ำนะครับมากที่สุด จำนวนนี้จะมีอะไรครับด้านซ้ายเนี่ย 0 20 40 60 เป็นจำนวนครั้งที่สหภาพยุโรปเขาตรวจเจอนะครับส่วนปี เป็นแท่งๆเนี่ยเขาเป็นปี 50 51 52 53 นะครับ แล้วก็ ตรวจนับเลขจากการ แจ้งนับเตือนระบบ RSFF วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันเป็นยังไงน่าตกใจไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันต่อเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนะครับเห็นไหมครับที่ผมวงไว้เนี่ย ด้านขวาเนี่ยเป็นปีพ.ศ.เห็นไหมฮะ ดูนะครับ ตัว ปีพ.ศ.เนี่ยก็จะเป็นแท่งๆเรียงกันไว้นี่ครับ เริ่มจากปี 50 นะครับแท่งนี้ไทย 10 ครั้งที่ตรวจพบเจอตุรกี 25 อินเดีย 2 อียิปต์ 10 และก็โดมินิกัน 4 นะครับเห็นว่าจะมีไทยกับตุรกีตุรกีเยอะกว่าไทยเห็นไหมตุรกี 25 ไทย 10 ในปี 50 ทีนี้ มาถึงปี 51 ไทย 26 ตุรกี 41 อินเดีย 8 นะครับอียิปต์ 6 ลดลงนะครับโดมินิกัน 4 เท่าเดิม จะเห็นว่า ไทยเพิ่มขึ้นตุรกีเพิ่มขึ้นมากกว่าไทยอีกนะครับ ต่อมานะครับปีไหนครับปี 52 สีเขียวนะไทย 18 ลดลงนะครับตุรกี 29 ก็ลดลงเหมือนกัน อินเดีย 10 เพิ่มขึ้น 2 อียิปต์ 13 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 7โดมินิกันเนี่ย 0 น่าจะไม่ได้ส่งออกไปนะครับ ปี 52 เนี่ยไทยกับตุรกีเนี่ยก็ยังเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะครับตุรกีเบอร์ 1 ไทยเบอร์ 2 พอมาปีเนี้ยปีสุดท้ายปี 53 นะครับสีแดงนะ ไทย 55 ที่ตรวจเจอตุรกี 50 อินเดีย 25 อียิปต์ 18 โดมินิกัน 12 เห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นว่าเด่นๆคือไทยเนี่ย55 ในปี 53 ตุรกี 50 อินเดียเนี่ยน้อย 25 นะครับแล้วก็อียิปต์น้อยกว่า 18 โดมินิกันยิ่งน้อย 12 ตารางตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า 1 ไทยกับตุรกีส่งออกมากกว่าอินเดีย อียิปต์โดมินิกันนะครับ แล้วก็การส่งออกเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแต่ประเด็นปัญหาคงไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นปัญหาได้อยู่ตรงว่า ทำไมมันเพิ่มขึ้นจัง ครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาหลายๆคลิปหนึ่งในนั้นคือการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยว นะครับการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยวเช่น พี่น้องเกษตรกรบอกว่า ไปตรวจแล้วผมทำตาม ฉลากบอกว่าหยุดยาก่อน15วันอย่างเงี้ยนะครับแต่พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับตามที่ผมกล่าวมาคือมันมีปัจจัยหลายอย่าง 3-4 อย่างที่ผมกล่าวมาคือ ความแข็งแรงของพืชนะครับ การคายน้ำดีไหมความสมบูรณ์ของต้นพืชอากาศดีไหมการคายน้ำดีไหม น้ำมันมีไหมเพียงพอไหมที่จะให้มันขับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับสารเคมีไม่ใช่ของที่พืชกินแต่มันสิ่งแปลกปลอมที่มันต้องขับ และปัจจัยที่จะทำให้มันขับออกได้เนี่ย 3-4 ปัจจัยนั้นแต่พอมาดูสวนเกษตรกรบ้านเราเนี่ย ถ้ามันตกค้างเนี่ยแสดงว่าการขับออกมันออกไม่หมด ถ้ามันออกไม่หมดนั่นแสดงว่าอะไรครับปัจจัย 3-4 อย่างที่กล่าวมาเนี่ยมันไม่ครบ พอมันไม่ครบมันจำเป็นมันก็ต้องตกค้างเวลาเก็บผลผลิตเห็นไหมฮะเพราะนั้นเวลาเขาตรวจมันถึงเจอเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น นะครับตรวจเจอเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าส่งออกมากขึ้นก็ตรวจเจอมากขึ้นก็เปลี่ยนไปได้หรือมันตกค้างอันนี้เป็นส่งออกต่างประเทศที่เขาตรวจนะครับไทย55เนี่ย แต่อย่างที่พูดถัดมาก็คือถ้าในประเทศ เราเนี่ยขายในประเทศเราที่ไม่มีการตรวจ มันจะมากกว่านี้หรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอยู่พอสมควร นะครับเพราะว่าหลายๆงานวิจัยหลังๆเนี่ยบอกว่า สารเคมีเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดพวกมะเร็งเบาหวานความดัน แน่นอนนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็สันนิษฐานได้ว่าหนึ่งสาเหตุนั้นก็เป็นมาจากสาเหตุที่ผมกล่าวมาคือ หยุดยาแล้วมันออกไม่หมดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ฝากไว้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ที่เขาต้องการขายอะไรพวกนี้ก็เข้าใจกันนะครับว่า คนซื้อเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจผู้ผลิตด้วยนะครับเช่นว่าถ้าผู้ผลิตเนี่ย ใส่ใจการผลิตเนี่ยดีเขาก็ต้องมาขายในราคาแพงเห็นไหมฮะเพื่อจะได้ทันเวลาอะไรที่เขาใช้ไป ผู้บริโภคเองก็ต้องเข้าใจก็ต้องยอมซื้อในราคาที่ผู้ผลิตเองก็อยู่ได้ผู้บริโภคก็อยู่ได้ไม่ใช่ว่าอุ้ยทำไมแพงจัง แต่ไอ้ที่ถูกๆเนี่ยเขาก็ผลิตมาแบบตามที่เราเห็นนั่นแหละครับบางทีก็ กลัวไม่ทันราคาก็เอาออกมาก็มีนะครับเพราะนั้น ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเองเนี่ยควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับผู้บริโภคเองก็อย่าไปต่อรองอะไรกับเขา มากนักในพืชที่แบบเช่นเขาผลิตอินทรีย์เขาทำแบบประณีตอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาทำยากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่ามันยากขนาดไหนเนาะนะครับเพราะนั้นก็ทั้งผู้ผลิตเองและผู้บริโภคเนี่ยก็ควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดเรื่องผังผสมสารเคมีกันนะครับซึ่งผมก็พูดไปแล้วล่ะในคลิปหลักๆเนี่ยผมเคยทำเรื่องผังผสมสารเคมีไว้แต่วันนี้จะมาเพิ่มเติมให้เผื่อพี่น้องเกษตรกรจะลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรจำกันได้ไหมครับตัวนี้เขาเรียกว่าผังการผสมสารป้องกันศัตรูพืชบางชนิดไม่ได้ครบทุกตัวนะครับ พี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ดู สีขาวเนี่ยนะครับ เขาหมายถึงว่าอะไรครับผสมกันได้สีน้ำเงินผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง สีเขียวผสมกันได้จนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตคือต้องถามบริษัทเขาก่อนผสมกันได้ไหม นะครับสี ม่วงดูรายละเอียดด้านหลังมันจะมีอยู่นะครับ สีเหลืองไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันสีแดงผสมกันไม่ได้ นะครับตรงนี้เนี่ย ต้องดูนะครับเป็นสีเพราะมันจะเกี่ยวกับตารางพวกนี้นะครับตารางพวกนี้ ดูตรงนี้นะครับ เมื่อเราทราบสีแล้วมาดูตารางด้านนี้ ตรงนี้เป็นสารป้องกันกำจัดแมลง นะครับขั้นกลางกับตรงนี้ไอ้สีเทาเนี่ย ตัวนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ ทีนี้ เวลาเราดูยังไงยกตัวอย่างสารตัวแรกอะมิทราตตัวนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราดผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ไล่ตารางลงมาเลย เป็นลูกศรตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราดผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ ไล่ลูกศรลงมาแล้วก็มาด้านซ้ายนี่เห็นไหมถ้ามันบรรจบกันตรงไหนถ้าสมมติว่าช่องนี้ ก็แสดงว่าอะมิทราดเนี่ยผสมได้กับ เบต้าไซฟลูทรินแล้วก็ไซฟลูทริน ถ้ามันตรงกับช่องนี้ เห็นไหมมันตรงตัดกันตรงช่องนี้ก็แสดงว่าผสมกับอะไรครับอะมิทราดผสมกับคาร์บาริล นะครับอันนี้ไม่ยากเนาะ ไล่มาตรงนี้ เห็นไหมครับตัวคาร์บาริลกับตัวอะมิทราดอันนี้ไม่ยากเนาะ ทีนี้ อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองผู้ผลิตคือสีเขียวก็ไล่ลงมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้กับตัวไหนครับไล่ลงมาเนี่ยเห็นไหม มันแตกกันตรงนี้ก็เป็น อะมิทราดกับ คอฟูอาซูรอนไดฟูรอนฟูเฟนน็อกซูรอนไตฟูมูรอน พวกที่อย่าผสมกันจนกว่าจะถามผู้ผลิต ต่อมาอะไรครับสีไหนสีม่วง มีไหม ก็ไล่ลงมาสีม่วง มีตรงนี้นะครับ ไล่มาด้านข้าง เห็นไหมครับ สีม่วงคืออะไรครับดูรายละเอียดด้านหลังข้อที่13ตรงนี้นะครับจะมีด้านหลังอยู่ ต้องดูรายละเอียดด้านหลังก่อนผสมคือพวกไทเดียวคาร์บถ้าผสมกับอะมิทราดต้องดูด้านหลังผสมกันได้ไหมนะครับ ต่อมานะครับสีไหนครับสีเหลืองอะมิทราดมีไหมอะมิทราดไม่มีสีเหลือง ถ้าไม่มีสีเหลืองจะยกตัวอย่างตัว ไหน ขออนุญาตนิดหนึ่งตัวนี้แล้วกันตัวคาร์บาริล เห็นง่ายหน่อยคาร์บาริลตัวนี้นะ ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันคือตัวไหนครับลากคาร์บาริลลงมาช่องนี้ มาเจอสีเหลืองแล้วแล้วก็ลากออกไปทางด้านขวาเห็นไหม เนี่ย มันตัดกันตรงช่องเหลืองตรงนี้ ด้านขวาคืออะไรครับมีไดอะซินอน เมทิดาไทออน เพราะนั้นคาร์บาริลเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันกับไดอะซินอนและเมทิดา ไทออนนะครับซึ่งมันเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ ต่อมา สีแดงคือผสมกันไม่ได้ ขอยกตัวอย่างตัวไหนนะเอาอะมิทราดได้กัน อะมิทราดเราก็ไล่ลงมา ตรงไหนถูกช่องสีแดงไล่ลงมาตรงนี้นะครับเจอแล้ว ช่องสีแดงตรงนี้ เราก็ลากมาทางด้าน ขวาเห็นไหมช่องด้านขวา อะมิทราดผสมกับอะไรไม่ได้เจอแล้วก็คือตัวนี้ไงขออภัยนะครับ ตัว Bordeaux Mixture ตัวนี้นะครับ Bordeaux Mixture ขออภัยนะครับชื่อว่า Bordeaux Mixture นะครับตัวนี้นะ Bordeaux Mixture ผสมไม่ได้กับอะมิทราดเพราะมันเป็น สีแดงนั่นเองนะครับอันนี้คือการไล่ตารางไล่อย่างนี้นะไม่ยากนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง ผสมไม่ได้เช่นใช้เยอะ petroleum oil ฮะตัวนี้ผสมไม่ได้กับอะไรครับตารางเรียกเลยผสมไม่ได้กับ ไทดิโอคาร์บนะครับ นอกนั้นก็ผสมได้ นะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ผสมไม่ได้รู้สึกว่าตัว Bordeaux mixture ไหมฮะสารป้องกันจากเชื้อราพวกนี้ จะผสมไม่ได้หลายตัวเลยแดงพืชเลยตรงนี้เห็นไหมยาวเลยผสมไม่ได้ตัวไหนบ้าง Bordeaux mixture ผสมไม่ได้กับ carbendazim mancozeb อะไรครับแคปเทนเบโนมิล อะไรครับตัว โพพิโนฟอสเป็นสารกำจัดแมลงห้ามผสมกับ Bordeaux mixture โพรพาไกก็ใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่พาวิธีดูสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชและการผสมนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารคลอไพริฟอสซึ่งบ้านเราก็ยกเลิกไปแล้วต่างประเทศก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ บ้านเราเนี่ยยกเลิกในประมาณวันที่1มิถุนายน2564เมื่อ2ปีที่ผ่านมา วันนี้วันทำคลิปก็วันที่21กรกฎาคม2566เขายกเลิกมิถุนายน2564นะครับซึ่งคุณสมบัติคลอไพริฟอสเนี่ย เป็นคุณสมบัติที่ใช้กว้างขวางมากนะครับมันอยู่ในกลุ่ม1กลุ่ม 1B เพราะนั้นการใช้สารทดแทนตัวคลอไพริฟอสเนี่ยก็ใช้สารพิจารณาตัวนี้คืออยู่ในกลุ่ม 1B ซึ่งผมทำไปหลายหลายคลิปแล้วสารกลุ่ม 1B แล้วก็ได้แจ้งไว้แล้วว่ากลุ่ม 1B มันมีสารตัวไหนบ้างผมเคยทำคลิปไปอยู่ลองย้อนดูนะครับเรื่องสารเคมีป้องกันจำแรงกลุ่มที่1มันมีหลายชนิดนะครับสามารถเลือกในนั้นได้ หรือตัวอื่นที่มีคุณสมบัติแบบเดียวกันก็มีพอสมควรนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราว ที่มาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันเป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ามีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์ตุโรวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ